ไม่เจ็บแดงแล้ว
สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆเช้าวันพุธนะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าวเสนอเมนูลาบอีปูคายพี่น้อง เป็นนังสิบลาบกับตำให้ยายนี
ทำมันมุนโลด
ตำให้ยายนีอันนี้มันปูนะคะ
จนแหลก ละเอียดละเอียดเลย
ปูคายปูคาย ก่อนอื่นเราก็มาแกะเอาแต่เอิกแต่เอิกมันนะคะ กับอันนี้มันแล้วก็มาตำ ปูตุยตุยไห้มันนั่นแหละพี่น้อง
ตามยังน้อยยังเอาเลย
ปูน้องตุยตุยนะคะเนี่ยถ้าไม่มีตุยตุยนี่ไม่ได้กินนะคะ บ้านนางบริมีได้นี่ ลาบเฮ็ดลาบคือลาบแล้วนั่นแหละพี่น้องเลย
คือหลับป่า
ตกลงลาบป่าหรือลาบแล้ว
แซ่บไว้เลย
ลาบปูจ้าอันนี้แต่เฮ็ดลาบแล้ว ตกลงมึงลาบปูหรือลาบแล้ว ลาบปู
นี่มันผูกับเขาจ้า
แต่ว่าเฮ็ดลาบแล้วไว้ขั้นดู ตำตำตำให้ละเอียดแล้วก็มา ตองเอา สักกันใหญ่ๆแต่ไม่เต็มมือ บ่ได้คือสักจีกำเด้อ สักจีกำน้อยๆน้ำแหลมยาวๆสักเจสีนี่ใหญ่แต่ไม่เต็มมือ
โอ้ยรถรถรถ
ไม่ยังบุญ
ไม่ดู
ไม่ดูเหรอ เสียงต่ำถี่จนทุ่งสะเทือน
โอ้ยเหลือเจอปะตองอะไรจะ
เมื่อยน้ำนอนยากนะตื่นเช้าพี่น้องเอ้ย
ปวดหัวเลย
นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นตีห้าตื่นมาเอาอีหยังคะ
กินทั้งยานอนรับกินทั้งยาคลายเครียดเมื่อคืน นี่ปวดหัวกันแล้ว ตื่นมาก็ยังไม่หายปวดเลยตอนนี้
จ้า
เอาอีคู่โลกเลย จนยอมแพ้แล้วกัน
ยอมแพ้โลกก็คือตายเท่านั้นนะคะ
ตาย ตายไปแล้วก็มีสั่งมี
จ๊อกจ๊อก เป็นยัง
คอยเติมนะโป๊กลงก่อนไปโป๊กมันยังเติม
จ๊อกจ๊อกเอ้ย
มาเด้อมาพี่เด้อ
ฝาฝาอันนี้ทางนี้กับมิตรน้ำมันพี่น้องเลย
บ่ทันมีเวลาล้างแต่ละมื้อก็ยากร้านนี่แล้วนี่แล้วก็มาทิ้งไว้
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเลี้ยงหลานนะคะทุกคนเลี้ยงหลานนะคะ
ว่าบุว่าหยุดวันพุธบ่ได้หยุดเด้ไปลงตลาดบรรณพองอีกเลย
จ๊อกเอ้ย ขายต่ออีกแล้วค่ะพ่อกับแม่ก็ปกติหยุดวันพุธ เออมาจุดจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าไว้ไว้
เจเจปลาลุงไว้ไว้ยังติดแก้มนะพี่พี่มาทางพี่
เอาสบายดีงามๆลูกสบายดีงาม
มา ใช้
เอาวี
โดนแนม
จ้า
ๆแนม
แน่
ไอวีจ้า
กล้อง
สบายดีจ้า
มีกระเกี้ยว
สวัสดีปลาลุงสวัสดีตอนเช้าเด้อ
มีจ้า
น่ารักจังเลย
น่าอยู่ปะไปแพงก่อน
น่ารักบอล
แพงก่อน โอ้ยบดบ่แพงย่าได้หัว
เขาอุ้มเขาไม่ ดูสิเขาอุ้มเขาไม่เลย
บ่แพงเราไปแพง บ่ดำเลยได้
เอาละให้กับแม่
บ่แพงสะ บ่แพงได้
ดำเป็น
สิแพงหัวดำผู้
ดำเป็นดำ
จิไปซ้าย
ตรงนี้ผู้
บออกไปเด้อ
เปอร์นะอดโทษอดโทษอยู่ มันล้นหรอมะ
น้ำละเงี้ย
ตำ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 ให้ละเอียดก่อนค่ะ
บ่ไปได้ลูกมาเลยมา
แล้วค่อยมากรองนะคะ
แนมให้ในเด้อข้าวหนึ่งแนมให้แน่
วันนี้เรามากินลาบอีปูข่ายกันเด้อพี่น้องเอ๋ยผู้ใดเคยกินบ่
ตำมันนะใช้น้ำเนี่ย ตำข้าวคั่ว พริกใส่น้ำกันแหนมพริกกันจะพอใส่ลายข้าวคั่วก็ใส่
โอ้พี่เขาขัวใส่เลยเหรอ
เออตำด้วยกันมันจะสีหอม
อีหยังมันเป็นอีหยัง
เป็นไก่
เหยียบขี้ไก่แล้วไปเหยียบมันเห็นหยัง บ่เห็นบ่บ่มีตาบ่
เรียบ
แย่เมง
เกิดคือบ่ใส่ซะ
เมงเมง ย่างอีหยัง แล้วใส่
คือบ่ใส่เกิบไปร้อยเนี่ยใส่เกิบลูกดิ
ชูรสลงไปใส่พริกตำเข้าไปใส่กันเลยนะคะ
หาเกิบใส่ไหมลูก
แล้วข้าวคั่ว ตำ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 
ซองมึงแน่ซองมึงแน่
อืม น่ากินไหมคะ จีมันปูนะคะปิ้งมันปูแซ่บๆใส่ผักขะแยงหอมๆยังบ่ได้บ่ยานิสามนี่ ยังไม่ได้หรอ อันนี้คือน้ำปลาที่เราต้มนะคะ ให้มันเย็นก่อน
คนคนมันเหนียวๆคนจนมันได้นั่น ยังตองเท่าเดียว
ไหมบอก
มันมันปูมาลงกระตำ
ว่ามันปุ่มจะเฮิงเรา ใส่มันหล่นนะ อ่ะให้ยายนีเป็นคนสอนนะคะสอนน้องทำกับข้าว
เอาน้ำปลาแดกใส่จ้า อันนี้ขอมาบอกพริกยังยังหมอก ไปใกล้ๆ
เผื่อไว้ ฉันมีลูกมีผัวฉันก็จะไม่ต้องให้เธอทำให้กินไงเออพอฉันออกบ้านออกเฮือน
อืม เฮ้ยวันนี้ให้ให้เจ๊สีเหล่ากระปูด้วยที่เป็ดปนพี่น้องเอ้ยต้องน้ำปลาแดกใช่เนาะ ทำมันเหนียวเหนียวจังสิอร่อย ก็ต้องเผาเห็ดนัวเพราะว่าบัดเฮาไปขัวอะไรอย่างมันเค็มเลย
อะไรไปไหน
เอาก้นก้อนมานี่ใส่จำนวนละก้นก่อน งุ้มปุ๊บ คนโคลนโคลน ให้มันเหนียวเหนียวโอ้ยมันสิเหนียวให้อยู่บ่เด้คืออยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย
คนนี้เอาตังค์มาใส่ติค่ะ
เป็นแต่ได้ลูกได้ผัวอยู่บ่เด้
ห่วย ใส่น้ำไหลไว้โพดว่าจะ
คนมันเหนียว
มันบ่เหนียวหั่น มันบ่ขึ้นเหรอ
บ่คือบ่ขึ้นน้ำบ่
ยังยังยัง
ใส่น้ำอีกรอบหนึ่งต้องใส่ได้พอตัวน้ำหลายโพด
มันก็ต้มหลายแต่ใส่
คือว่าเห็นกระปูลายนี่สิหรอ
มันโตบ่ใหญ่ปานใด
เมื่อนั้นน่ะกระปูใช้หาหกโตนั่นก็ขึ้นน้ำก็ดอกเออ
ขึ้นบ่
มันตัวใหญ่เด้
มันเป็นน้ำข่อยต่ำเหรอ
เดี๋ยวคือต่ำบ่ละเอียด
โอ้ยเนาะกระซ้ำซากต่ำนี่เลยนะ เสียซ้ำได้นะฮะเขามาบดอาศัยมันแล้ว
หรือปั่นน่ะซะเนาะ
มันก็เหนียวอยู่ด้วยล่ะ
เสมอเดี๋ยวดู เอาน้ำสิ ใส่รอบนี้จังหยุดทุกคน
ไปกระจองล่ะ
เออ
อืม ก็จะงี้สิเป็นพี่ที่ดีก็ต้องส่องต่อน้องแบบนี้แหละเออ
สักสามจอง อ่ะพอพอ
ได้ลูกได้ผัวไปก็จังสิบ่ยากเจ้าเฮ็ดให้กิน
อืม
คอยเฮ็ดเอง มึงฝันติ
ลงไปเลย
มึงฝันติ
ลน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  มันเหนียวเหนียวแล้วก็ มาใส่หม้อตัวนั้นก็ได้ยังในขวดเลย
เดี๋ยวคันมาได้แล้วก็จังมาตองพี่น้องเพิ่นน่ะสิบ่ได้กับมิตรบ่นัวของเพิ่นน่ะปากตายนะเออ
กินยาลายและปากจืดปากจืดเดี๋ยวกินข้าวก็บ่แซ่บอีกเลยตอนนี้นะ
เป็นยังอ่ะเอาแล้วบ่
ฮะเอาเลย
เทเลยเหรอ
ใส่แหละมันยังเหนียวเนี่ยเอาแล้วแล้วมันสิบ่นะ เฮ็ดกินเนาะบ่ได้เฮ็ดขาย <laughs>
แบบที่ว่า
มาแล้ว
เทเลยเหรอ
อ่าที่จะล้างในครกเอาน้ำปลาแดกล้างในครกจะมาลงล้าง นี่ก็ตอกหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวเขา เขาขัวว่าเขามาจะ เพิ่มบัดตองแล้ว ล้างอันนี้ในครก
เอาน้ำปลาแดกล้าง
อืม บ่ตองนี่เลย คือบ่ตอง ลาดเอาน้ำปลาแดกตองนี่
เออ
เฮ้ย เออก็
ก็ไม่ได้ตองไงล้างเลยเหรอ
พอพอสำนันแล้ว ตอกมามันนี่ ไปทอดยังขาวนะลายได้นะ
เจ้าน่ะเบิ่งกล้องนั่น
เบิ่งแล้ว
บ่เห็นหรอกโคก
ก็สิว่าเห็นหยัง
เออนี่คือวิธี ลาบกระปูนะคะ พอแล้วอย่าเอาลักคักไร
อืม
โคลนโคลนใช่ไหม
ก็กระปูลายนี่สิได้น้อยเดียว
มันลงอยู่บ่ยายนี
ลง
ขี่มันนี่เด้เอาไปกินบ่
ไม่ทิ้ง
อุ้ย
มันต้องเอาน้ำมาล้างลงอีกเอาน้ำกับปลาแดกมาตองน้ำปลาแดกมาล้างล้างล้างลงอีก เดี๋ยวมันยังยังอยู่นะปู่
เอาน้ำล้างลงเลย
เอาไปตาเบี้ยกิน
เข้ากันบ่
เอาอีกตอนนี้เลย เอาข้าวคนมาเนี่ย คนไม่ได้ คนมันก็ตัวก็พอกัน จะลายมันได้กระยาน
อุ้ยเนาะจะได้ขี้ไม่ได้เอาไว้ขัวกินไปนะ
โอ้ยแข็ง แต่แข็งนี่สิอยาก เน้นเน้นลง
อืม
เอาละ ป้าไว้นี่
นั่งอยู่ได้ เสียดายเด้เนาะเสียดายขี้มันเด้
ที่มันเข้าปั้น ปั้นใส่ผ้าแยงเขามาตำอีกได้เถอะหนึ่งตำเอาเดี๋ยวเนื้อมันนะยังอยู่นะ
อืมตามอีกบ่
ตำก็ได้ตอนนี้มันเป็นน้ำเลย เราได้บีบคักแน่ หรือเธอสิคนลงโคกใหม่
คนเลยเด้อ
คนเอาน้ำเปลือยใส่จังหน่อยคนคนมันต้องเอามา
เสียดายนะ
อืม
เน่
อันนี้ก็ได้หลายอยู่
เฮ้ยได้หลายเติบอยู่นะหญิง
อย่าใส่หลายเด้ออย่าให้มันขุ่นเด้อเพราะว่าบ่อยากให้มันแหลกอืม เอาจองตีตีเอาก็ได้
จองเดียว จองเดียวนะ
อืม คนให้มันแตกๆ คนคือคนลาบป่านี่
อันนี้มันลาบปูนะ
ที่บอกว่าไปติดมันอยู่พอดี
ฮะ
<laughs> ซ้ำเก่าเข็มเจ้าหมดซ้ำเก่า
กระยามามาบีบเอา อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใส่หอมอะคะ
น้ำซอยน้ำหมดเลย
ใส่หอม
ซอยชิ้นหน่อย เอาเขามาปรุงใหม่ ตัวก็เก็บใหม่ๆก็เติม โอป้าไว้เตียง หอมแดงบริใส่เนาะ
เหรอ
ได้จ้ะ เธอกับปรุงเครื่องอันนั้นก่อนติเอามาพริกโอ้ยเอาเอาขวดลงก่อนนี่
ข้าวคั่วในใส่บวงเลยนะ
ใส่อยู่ในจังหน่อย
ทำไม
อืม ตามันจะกิน
พริกอีกนิดนึง
แต่ ชูรสเธอก็ใส่มา
ชูรสใส่เลย หลายเติมแล้วนะ
อีกนิดนึง พอพอ
หอมเลยไป
มาเลย จะขึ้นเตาเลย
พึก
มาเป็นจังสี่แหละพี่น้อง
ไม่ได้เห็นเพิ่น ชิมรสก่อน
เกลือผัวเนาะ
อืมพอแล้วอุ้ยเผ็ดนะยายนี่
นี่นี่กินได้กินไม่ได้ก็กินอันนั้น
เธอก็ไม่ต้องกินแล้วก็จะมา
กินยังก็กินเนี่ย
ฮะ
ไข่น้ำยางอยู่บ่
ไม่พอแล้ว ถ่านก็จะหมด
ชุกแล้ว
เบิ่งนะ ฉันเอาได้เฟสก็ได้ จับเวอร์เวอร์ ถ่านก็จะหมดแล้วเราก็จะมาคั่วนะคะ
คือว่าเขาสิมาล้างอันนี้บ่มื้อนี้นี่
อืม โอเคเดี๋ยวเรามาคั่วกันพี่น้องเอ้ย
จะมาชำระเฮือนครัว
ก็จะมากินน้ำกัน
เคลียร์ก่อนเถอะกะ
กำลังจะเดือดพลอกพลอกแล้ว อดใจรอสักครู่ค่ะ นี่คือลาบอีปูฝีมือนางสีนางเอื้อยเป็นคนสอนนะคะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะลาบอีปูคาย คนนิดหนึ่งนะคะ ก็คือลาบป่านะคะก็คือลาบป่า
อืมอ๋อ
ตักเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ก็คือ
บางคนเขาก็กินดิบ
ขัวลาบอีปูค่ะแต่ว่าเราบ่ได้กินดิบนะคะเฮาเฮ็ดสุกค่ะ
แซ่บกว่าลาบ พอกันเนาะ
เอาก่อนค่ะเดี๋ยวกินไปเมิดมามามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันบาทนี่
ไป
เมนูปูนะคะจำดองปูหรือก็ลาบปู มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าน้ำกันจ้า
ต้มเอาข้าวชีพนะ มันนันมันบูด
ไปดี ไปดีใช่ไหม
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
จะกินนี่
โดโดโด
ลาบดองปู
เอาไว้นี่แหละกินกินกิน
เมนูปู
เออ
เมนูปู
เออนะกินกิน
เร็วเร็วเอาออกมา
ทูใช่ไหมทูทูจ้าพุ่น
ทุกจ้านะ
ทุกเจ้านะเนาะ
ทูย่างงามๆโดยขอบใจ
ไปดีอีกรอบพี่น้องเขาจำกันหากันยังดีเลย
เออ เออเขาจ้าก่อน
กินได้บ่ยังนี่ใช่จับ
จ้าปลาลุงเหรอ
บ่ บ่เพชรบันไดกิน
เขาเช่าเด้อ
ดูจ้า
เด้นี่จำมันนี่ดองอีปู
เขาเช่าของขันเด้อ
กินข้าวก็บ่อยากแซ่บ
ผ่านอยู่เด้อค่ะแสบอยู่ ไอ้ว่ากินข้าวยังเช้ามันบ่ค่อยอยาก
ใช่ด้วย
เขามียังกินอ่ะแล้วมาดิบ
อืม เอาตอกมันคือยังอันนั้นอยู่
ข้าว
ยังกรวบกรวบอยู่
แง่บอก
มองมันหยา <laughs> มันห่างหมดแล้วนะตอง
อืม บัดให้ตำละเอียดมันลงหูมันเลย
ไปหลับ
ครับผม
ไม่สูนนะเด้อ
ตื่นลงมา
แล้วมาเขาหงเรื่องสอนกันครับ
มีเมนูอย่างอีก
เป็นดาด
โอ้ จะลองอย่าง
แล้วจะท้องบดีป่า
จะลองถึกเลขบ่จัก จักถึกเลข
ไปเลยเลย
จะพอละ พอแล้ว
มองไงมองเกินนี่นะพี่น้อง
ไปต้อง
ไปซอยงูมือว่านนั่น
เอา
นางมานั่งกระซื้อนะคะเลขห้าโมงหกโมง
เรา ลูกมากินงาม
เลขงู มาท้อฮอด
จำออกก่อนมา
ห้าโมงหกโมงบอออก
ลูกของผัว
อ่าเอาเลย
จำออกนะก่อนมา
ไปออกเจ็ดโมงหวยเวียดเวียทีพี่น้อง
กล้าก็จะ
นางสีห้องแตกกะกะ ว่าสิน้ำฮอดเจ็ดโมงนะคะเมื่อคืนเนี่ยข้าจะเบ้าโทรศัพท์
แซ่บก็หลับวันไหนเนี่ย
น่าเห็นเบ้อ
ให้ให้ปู่
เฮ้ยเลยแหละทานอยู่ได้เอ้าพ่อลูกกับผัวได้อยู่เด้อนี่เด้อ
เอาแล้วมาเกี่ยวเข่า
บอกได้
เอา
ไปไปแล้ว
หายไป หายไปจะมาเกี่ยวข้าว
มานอนสิ
แต่ยันเมื่อไงแต่ว่าไปมาใส่งานอย่างนี้จะดอง นะจ๊ะ เอ้า
ลาเนาะ
เดี๋ยวให้
อืมอืม
มันหั่นเห็นไหมเฮ้ย
ไปกินมาแอะ
หั่น
ตัวน้อยปะ ตัวไหน
ข่าว
ตัวไหนลูก
นางซีเอฟซีถามว่า
เอ้ยตัวน้อยใช่
ดำก้อนคือได้เกี่ยวหลัง
อืมมันป้อนมันป้อน
เพราะว่าใส่แต่ข่าวกลางกับข่าวงานพี่น้องเลย
เออแล้วอย่างนี้โอ้เก่งเก่งเก่ง
มีแต่ขางกับงาน
ของเจตุ๋ยชุ่มเปิ้นใส่
ตบมือตบมือ
อืมเก่ง
ข่าวดอก
คือว่าเขาอีเจแดงมองเพิ่นนะเพิ่นว่า ของเจตุยมีเขาอีเจแดงนะ
ส่วนทางบ้านเจียมาลากับห้องก็แล้วแต่สาววันแต่ว่าเพิ่นมัน เฮ็ดร่วมกันย้ำเกี่ยวนั่นแล้วไว้
หลายคนเนาะ
แป๊บเดียวอืมแล้วแล้วของสาววัน แล้วติดต่อของไผอีกละของไผสุกแล้วกัน
เครื่องตัดของเฮายังตัดได้บ่
มันทำไปเสร็จครับ ได้
อย่าปาตัวทีบเด้อของจูนเสียเอาไว้ในชาเหล่ามันยังเสีย
ทำไมโอ้แซ่บแซ่บ
โอ้ยไว้ไว้พันเหล้า
เสีย
อืม
แม่นแล้ว
เพราะว่าอันของเฮาจะปาไว้แล้วนะ
พวกมือนี่ ขโมยกระโจนมันเยอะหลาย
ทำไมไปกูลืมเพื่อนกันยังเสีย
อืม
อันนี้ข้าว้าวให้เข้า
ท้องบ่รักษาบ่เก็บไว้ดีๆนะ
ไว้ไว้ในชาเหล่ามันยังเสีย
บ่ยังนะคะ
ผมในห้องเตียงนะ มันไปถึงเปิด
ทีนี้ตุนกินลาบปูกับข้าวเจ้า
พระเจ้านะคะ
เช้ามากินข้าว
พระเจ้า
ไม้ปะเบีย
คนร้ายว่าตลาดเรา
ดองปู
ขายสี่โลหนึ่ง
มัน
ใครพอได้ใครตอกแล้ว
ขายต่อเลย
สองอะไรคะอยู่แบบ
ขายสี่เนี่ยได้ขายโล
ต้องพัน
บอลมัน
หนึ่ง
ต้องพันกว่าบาท
บอลมันแก้วเนาะ
เป็นร้าน
เราไม่เคยไป
ไอ้ที่บอกไปมันถึงงอเอาไปตอกกัน
ใช่ละ เป็นร้านขายตอกไปแล้วตอนนี้ในเฮือนน่ะมีแต่ตอก
ไอ้อยากได้ตอก
ตอกพญรัต
มันขาวยาก
ไอ้สนใจตอกมาเอาเลย
สองไป
อ๋ออยู่เฮือนเยสี่นะคะตอก
สามอัน
ตอกร้ายตอกมันเขา
แซ่บแซ่บแซ่บ
มือนี้ทั้งบ้านไม้สิลงมา
มันแพงไป
กินหมูกระทะว่าซั่น
บอกลองกินละไหมเวนไหม
<laughs> ต้องห่วง
เฮ้ยน้อย
คันเรื่องกินนี่เต็มเฮือนอยู่แล้ว
ทำเฮ็ดกันเป็นเพื่อนคือกันทำเฮ็ดกับเฮ็ดคือกัน
น้ำเฮ็ดก็เต็มเฮือน
มันมีเวีย ร้องผมมาแต่เมืองนอกเลย มาแต่ไทย
ทิพย์บ่เลี้ยง
ไอ้บนมันมีตูน
เนื้อตุนเรื่องคือเก่า
ไอ้เอซิเลี้ยงเนาะ มันคิดมากเลยหาเงินหาคำหลาย
ยังอีหยังหย่ำราคาหย่ำราคาอยู่
มันแข็งมันจะกินแต่ไหนมันนั่น
เอามาอีกแล้ว
โอ้ย นี่ตะก้นมันยังอ่อน
มันจะกินแต่ไหนมันนั่นเอาไหนมาให้มันมันใบกินแต่ไหนร้อยมา
พอมันกินเปลือกไหมยัง
อืม
มันเป็นนุ่ง
ไอ้เสือแดงตัวเก้าอ่ะ
แม่ก็จะมาชุบใส่อีกจะซักก็ซัก
มันก็ซัก
ความจำเต็มพี่น้องคะเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศคลิปผ้าข่าวนะคะ พี่น้องที่ตามตอนสวยๆมันนี้สิพากันไปเอาฟืนลงเต่าอยู่บ้านตุยๆนะคะ
เดี๋ยวพี่น้อง
กับข่าวนางกับพานอยู่เด้ออืม
แซ่บ
แซ่บนางว่า
เอาผัวใด
ตามคลิปหน้าพี่น้อง
คนสองคนสามก็ได้